ครับในวันนี้ที่เรามาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ มาในวันนี้เพื่อ ขอคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ เนื่องจากว่าน้อง
พี่ติ๋มมือซ้ายด้วยนะ
มีความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัยแล้วก็จะมีการขอนะครับ ห้ามมีหลาย ๆ ข้อที่จะขอไว้นะครับ ข้ออื่นอาจจะพูดไม่ได้แต่จะพูดให้คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ก็หนึ่งคือห้ามไม่ให้มีการเข้าใกล้นะครับ ในลักษณะที่จะเข้ามาคุกคามนะครับทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ ห้ามข่มขู่คุกคามนะครับทำให้เกิดความกลัวด่าทอนะครับ ห้ามโพสต์ประจานและใช้และใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือว่าจะทางไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะห้ามให้มีคำสั่งนะไม่ให้ เขาจ้างนะฮะบุคคลใดติดตามดูพฤติกรรมต่างๆ อันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าคนที่มาติดตามเนี่ยเป็นคนที่ทางมีการจ้างมานะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายครับ ก็อยากจะให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวชฮะ อยากจะคือ น้องเองมีความรักในบุพการีนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะอะไรแต่ว่าคิดว่า คุณแม่อาจจะป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวลองอย่างอื่นก็ลองสัมภาษณ์น้องดู
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงตัดสินใจมาครับเสือ
ผมรู้สึกแย่จริงๆครับช่วงนี้เป็น คือมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากครับช่วงนี้เป็นอะไรที่ผมไม่อยากพูดอะไรมากแต่ว่า ตอนเนี้ยพูดจริงๆเลยผมรู้สึกว่าที่อยู่ที่บ้านตอนเนี้ยมันไม่ปลอดภัยแล้วผมรู้สึกกังวลใจตลอดระแวงตลอดเลย แล้วผมก็เลย มาอยากมาที่เนี่ยครับใช่ ครับ
ย้อนกลับไปเหตุการณ์เอาที่เสือพอจะเล่าได้อะไรที่มันทำให้มันเกิดเหตุการณ์จนมาถึงณวันนี้
คือผมไม่รู้ว่าผมเล่าได้ขนาดไหนครับผมไม่อยากเข้าอะไรมากครับแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่ทุกข์ใจจริงๆใช่คือผมไม่ได้อยากจะ ไม่ได้อยากจะทำร้ายครอบครัวไม่ได้อยากจะทำนู่นทำนี่ไม่ได้อยาก ทิ้งเขาเพื่อเลือกอยู่กับแฟนหรืออะไรแบบนี้เลยไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่ว่า คือผมอยากจะทำอะไรที่ผมคิดว่ามันถูกต้องที่มันยุติธรรมที่มัน ที่ทำให้ทุกคนปลอดภัยได้อะครับคือ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการ
แล้วก็
อืม
ครับ
พูดถึงคุณพ่อสิว่าคุณพ่อยังไง
ใช่ครับคือที่ข่าวออกมาที่ไอจีพ่อมาด่าใช่ไหมครับ คืออยากจะชี้แจงว่าคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับอันนี้คุณพ่อไม่ได้มาโพสต์อะไรเลยครับ
มีการใช้ account ของคุณพ่อ
ใช่ account นี้คือคุณพ่อไม่ได้ใช้เลยครับคือ
ก็คือคุณแม่เป็นคนโพสต์
ครับครับ
น้องเสือครับ
ส่วนตัวกับคุณพ่อก็ยังคุยกันโอเค
คุยกันโอเคปกติครับ
ครับ แล้วก่อนหน้านี้ที่2 วัน 3 2 วันที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกมาจากตรงที่บ้านเพราะว่าถูกยังไงฮะ
ทำไมลงไปตรงนี้
อันนี้ผมไม่รู้จะ
อย่างวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
อันนี้ก็ไม่อยากพูดอะไรมากครับตอนนี้ครับ
คือเพิ่งออกมาวันนี้
น้องเสือครับ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องเสือครับที่เหตุผลที่วันนี้มาให้ศาลคุ้มครองตัวเรานี่คือความรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านแล้วไม่ปลอดภัยหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
คือไม่ปลอดภัยในแง่ไหนครับคุณแม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายเราหรือเปล่า
อันนี้คือก็ไม่ปฏิเสธครับคือใช่
อืม
เอามือให้
อันนี้ตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะมาครับผม
กักขัง
คือ มันก็เป็นอะไรที่ผมอยากทำอยู่แล้วเพราะว่า ผมไปอยู่ในนั้นอ่ะผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยแต่ว่าผมก็อยาก จะหาวิธีที่ออกมาได้ยังไงที่ออกมาได้จริงๆอะไรแบบนี้ครับคือ ไม่รู้ว่ามันรู้สึกหนักใจครับ
จริงๆเสือได้มีการคุยปัญหานี้ในครอบครัวกันเองด้วยก่อนไหมครับผม
คุยครับเรื่องปัญหาครอบครัวนี่ผมก็คุยด้วยคุยไปแต่ว่าคือ มันก็ รู้สึกว่ามันไม่ซอฟต์ลงไม่เบาลง อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันคุยกันยากมันคุยกันยากจริงๆแล้วก็ คือคุยกันเท่าไหร่มันก็มีไฟเข้ามาตลอดอะไรแบบเนี้ยผมก็ รู้สึกว่าเรามองไม่ตรงกัน ซึ่ง ผมคิดว่าการที่ครอบครัวมองไม่ตรงกันน่ะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องการที่ต้องมองตรงกันตลอดใช่ไหมครับแต่เราควรที่จะคุยกันได้เราควรที่จะ คุยด้วยกันได้จริงๆคุยด้วยกันด้วยเหตุผลด้วยอะไรทุกอย่างคือ
คือควรจะมีความอบอุ่น
พอ ใช่พอแต่พอเรามีปัญหากันที่บ้านปัญหาเข้าใจอะไรไม่ตรงกันอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่หนักใจ ทางผมมากทางครอบครัวมากแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่มากจริงผมก็เลย รู้สึกแบบนี้ครับ
คือควรจะให้มีคนกลางที่คิดว่าที่มาที่เนี่ยก็คือน่าจะศาลน่าจะช่วยได้
ก็ผมหวังแบบนั้นนะครับผมหวังว่า จะดีขึ้นแต่ว่าผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากขนาดนั้นครับเพราะว่าที่ผมหนีออกมามันก็เป็นอะไรที่เขาต้องโกรธแน่จริงๆแต่ว่า คือผมก็ต้องยอมรับแบบนี้เพราะว่าผม
เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยรถก็ไม่ได้เอาอะไรไม่ได้มีอะไรมาเลย
ใช่ครับใช่ที่เขาแจ้งไปในไอจีอะ
ที่บอกหายทั้งหมด20 ล้านทั้งรถทั้งสมุดบัญชีทั้งอะไร
ที่บอกใช่อันนั้นอ่ะ ใช่ผมหรือแฟนเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยถ้าไปดูในกล้องวงจรอะไรแบบเนี้ยก็ไม่มีอะไรเลย
ที่บ้านมีกล้องวงจรปิด
ร ถไอ X3 อ่ะ ก็ผมก็ขับตลอดมาตั้งแต่ผมกลับมาจากอเมริกา2-3 ปีที่แล้วเขาเป็นคนให้ผมขับเองเลยครับแล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลยมันก็ผมก็ขับตลอดไม่เคย
เหมือนเขาทวงรถเราเพราะเหมือนเขาต้องจัดตัดช่องทางในการเดินทางของเราแบบนั้นใช่ไหม
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ
มีทรัพย์สินอะไรบ้างไหมที่เป็นชื่อของเราเองตอนนี้
ก็อันนี้ผมไม่บอกครับใช่ครับ
อันนี้คือเราได้คุยกับน้องตัดสินใจเหมือนกันนะครับผมกับวาย
ใช่คือน้องออกมาก่อนผมแล้ว
เราขยับมาตรงนี้กันค่อยๆ
ในส่วนของน้องคือยังไงบ้าง
น้องเขาออกมาก่อนผมแล้วนะครับคือ น้องน้องคือออกมาก่อนผมประมาณ2-3 อาทิตย์ได้แล้วแล้วผมก็ช่วยเขามาตลอดช่วยหาที่อยู่ให้เขาช่วยทำนู่นทำนี่ให้เขา แล้วคือ ผมไม่อยากให้เขามาเจอปัญหานี้เลยผมอยากให้เขาใช้ชีวิตของเขาเองเลย แล้วเขาก็อายุเขาโตแล้วอายุเท่านี้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วเขา ก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้เองแล้วเขาไม่ต้องอยู่ในที่ที่เขาไม่รู้สึกว่ามัน happy มันปลอดภัยกับเขาอะไรแบบเนี้ยครับ
ถ้าไม่งั้นถ้าพี่ขออนุญาตถามความรู้สึกในวันนั้นที่ตัดสินใจออกมาเพราะอะไรเอาที่หนูพูดได้ลูก
ก็ เพราะแค่ อยากจะออกมามีชีวิตของตัวเองค่ะแค่นั้นเลยจริง
อืม
ครับ
ๆแล้วมัน รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอะ
อืม จริงๆเราได้คุยกับพี่เสือตลอดไหมครับผม
ก็คุยตลอด
เราพี่เสือให้คำปรึกษายังไงบ้างหรือเราขอคำปรึกษาเขายังไงบ้างครับ
อ๋อก็เหมือนกับว่าควรหาที่อยู่ยังไงดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คุยให้กำลังใจกันเป็นพี่น้องกัน
อืมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ากวางไม่อยาก จะออกจากบ้านนี้ไปอยู่ คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวเพราะ
ก็
เดี๋ยวอันนี้ขอยัง
เดี๋ยวม
ไม่พูด
ี
อ่า
มันอยู่ในรูปคดีนิดนึง
อ๋อครับครับ
ครับครับ
โอเคอะไรเงี้ย
ก็ครับ
คำถามสั้นๆง่ายๆได้ครับ
อ่าในส่วนของดีมก็ได้ครับผมอ่ะน้องดีมเชิญครับ
ครับ ครับ
เราเป็นยังไงบ้างเราถูกพูดถึงหนัก
ก็ช่วงแรกก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะที่มากล่าวหานะคะเพราะว่าทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่เขาพูดอะค่ะ
มันมีคำพูดที่หยาบๆเยอะ
อ่า
ค่ะ
เห็นบอกว่าทางในที่ดีมเมนต์กลับไปว่าดีมจะดำเนินคดีด้วย
ค่ะก็ตามนั้นเลยค่ะก็ดำเนินคดีแน่นอนค่ะแต่ขอให้อยู่ในเรื่องของศาลละกันค่ะ
อืม จริงๆดีมสามารถบอกไหมครับว่าชนวนเหตุที่มันทำให้เกิดการประทุครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้ขอยังไม่พูดดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม อืม เราได้ปรึกษาเสือยังไงหรือเสือให้คำแนะนำยังไงบ้าง
ก็คุยกันตลอดค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะก็เขาก็ให้กำลังใจดีอะค่ะ
อืมอย่างหลายคนตกใจกับภาพที่ เขาโพสต์คือทางเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของเสือกับน้องกวางนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่เขาจะทำแบบนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะสงสารเขาเพราะสุดท้ายมาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นที่ตัวเขาอะค่ะเขาควรที่จะให้เกียรติน้องแล้วก็เสือให้มากกว่านี้ด้วย
อืม เห็นดีมยืนยันว่าที่เมื่อวานที่เราโพสต์ IG story ว่าเราไม่ได้เอาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เขาแอบอ้างว่าเราเป็นคน
ของของเขาหนูไม่เคยไปยุ่งแล้วก็ไม่รู้ตรงนี้ด้วยค่ะเพราะถ้าเขาบอกว่าถ้าหนูขโมยจริงก็งานหลักฐานขึ้นมาโชว์เลย ค่ะ
อืม เห็นว่ามีไปคุกคามแบบว่าที่บ้านเราด้วย
อันนี้ขอให้อยู่ในเรื่องชั้นของศาลแล้วกันนะคะขอไม่พูดดีกว่า
ตอนนี้ทางครอบครัวเราว่ายังไงบ้างครับ
ก็ครอบครัวก็ให้กำลังใจค่ะทุกคนให้กำลังใจกันดีค่ะไม่มีปัญหาอะไร
อืม แล้ววันนี้เสือใช้ที่เราออกมาแล้วแล้วคือเราจะไม่กลับไปอีกแล้ว
ผมอะมันก็เป็นบ้านของผมเป็นบ้านของครอบครัวผมไม่ได้อยากจะทิ้งบ้านไม่อยากจะทิ้งครอบครัวเลยจริงๆ ผมแค่อยากจะมีความรู้สึกที่ปลอดภัย อยากจะ มี อยากจะสบายใจกับน้องด้วยเพราะว่า ตอนเนี้ยอยู่ที่นั่นผมรู้สึกว่ามันอึดอัดจริงๆมัน
เอาออกทางนี้ป่ะ ออกไปตั้งแต่ทางนี้ป่ะหรือว่าต้องออกทางนู้น
หนักใจครับเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งผมยังไม่ได้อยากพูดอะไรมากนะครับแต่ว่าคือ
อืม อืม
ผมอะไม่ได้อยากทิ้งครอบครัวไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากทิ้งบ้านเลย เพราะว่าผมก็โตมาที่นั่นก็อยู่กับคนที่นั่นก็มีความสุขอะไรที่นั่นมีความจำอะไรกันที่นั่นใช่ไหมครับ และคือ ถ้าทุกอย่าง มัน โอเคขึ้นจริงๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้นานเท่าไหร่นะผมก็ อยากกลับไปอยู่อยากกลับไป อยู่อยากกลับไปเจอครอบครัวครับ
ก็คือเสือยืนยันว่าเสือไม่ได้ทิ้งแต่เสือแค่เป็นห่วง คุณแม่ห่วงใน
เสือ
สภาพจิตใจสภาพเอ้ยสภาพนี่เขาป่ะ
เสือเป็นห่วงเรื่องครอบครัวเรื่องความปลอดภัยของทุกคนครับความปลอดภัยครับอันเนี้ยเป็นอะไรที่เสือเป็นห่วงมากผมก็เลย ออกมา อะไรนะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับก็
ขออีกนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดการถ้าน้องดีมไปแจ้งความอย่างเงี้ยแล้วสถานการณ์มันจะทำให้มัน
แค่นี้ครับ
ดูแย่ลงไปไหมครับผม
มากขึ้นหรือบานปลายไปหรือเปล่าหรือจะแย่ลงไปกว่า
มันคนละ
ไม่
เดิมไหม
ส่วนกัน
คนละ
อัน
ค่ะ
ส่วนนะฮะจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นครับคิดว่าจะ
ครับ
อ๋อ
ต้องมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยครับ
อ่าแสดงว่าน้องดีมก็จะดำเนินคดีในการที่เขาโพสต์หมิ่นประมาทเรา
น่าจะดีกว่า
ใช่ค่ะ
ในส่วนของน้องดีนดำเนินคดีอยู่แล้วครับ
อ่า
ส่วนเป็นข้อเมื่อกี้นี้คือจะมีคำสั่งศาลให้คุณแม่ปฏิบัติตามเมื่อไหร่หรือยังไงครับคุ้มครอง
คุ้มครองเมื่อไหร่อะครับผม
เดี๋ยวขอเวลา2
เมื่อไหร่
วันนะ
อ๋อ
อ่า
ต้องยื่นต้องอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้อยู่ในขั้นตอนครับ
ค่ะขอบคุณ
ก็คือคร่าวๆ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
แบบนี้โอเคขอบคุณนะอย่าเพิ่งไปครับขอเก็บภาพก่อนนะครับเก็บภาพ
เดี๋ยวขอที่เสิร์ช